เพื่อนๆลูกแบล็คเบอร์รี่ ดกดกมองนี่แหมเพื่อนๆ เพิ่งน่ะดกดกแห้งแห้งพุ่นน่ะ เห็นบ่ ดกบักขนาดเลยเนี่ย ลูกแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่จ้า ฝนก็สิตกลิ้นจ้า อยากได้คาบเนี่ย ดอกมันงามงามเพื่อนๆ ดอกมันงามขนาดเลย เห็นบ่ แบล็คเบอร์รี่จ้าเพื่อนๆ เห็นบ่ ดกบักขนาดเลย เห็นบ่เพื่อน บ่มีผู้ใดกินดอกจ้ะ อากลากเลย เห็นบ่ เห็นบ่เพื่อนๆอากลากเลย พุ่นน่ะ หลายๆค่ะว่ามันงามดีดอกงามๆเพื่อนๆ เนี่ยเวลามันดอกอันนี้ดอกอ่อนมันนะ ดอกอ่อนมันงามๆเนาะเพื่อนๆเนี่ย ดอกอ่อน เนี่ยเม็ดสุกกำลังสิสุกก็มีจ้ะ เนี่ย แกให้มาเบิ่งมันงามดีซั่นดอก งามเนาะ งามงามเพื่อนๆ แบล็คเบอร์รี่งามดีจ้ะ งามเนาะเพื่อนๆงามงาม งามไปหมดเลยจ้ะ หลายหลายเพื่อนๆ หน่วยใหญ่ใหญ่จ้ะ เนี่ยสุกมันหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่บักขนาดเลย แบล็คเบอร์รี่จ้า ใหญ่บ่เพื่อนๆหน่วยใหญ่เนาะ มาเบิ่งลูกบลูเบอร์รี่เด้อต้นนี้ มันบลูเบอร์รี่ป่ามันสิหน่วยน้อยนะเพื่อนๆ เบิ่งนี่ แต่ว่าดกเด้ ดกดก ต้นนี้ดกดก เพื่อนๆ เบิ่ง มันแซ่บมาก ต้นใหญ่ล่ะจ้ะ บ่ทันได้สุกจ้ะเพื่อนๆ บลูเบอร์รี่จ้ะ หม่องหั้นแบล็คเบอร์รี่ อันนี้บลูเบอร์รี่จ้ะ เบิ่งแหน่ มันดกดกแหน่เพื่อนๆ เนี่ย บ่มีคนกินเด้ หน่วยดิบก็มีจ้ะ มันบ่ทันได้สุกหมด อันนี้บลูเบอร์รี่ป่าเด้อจ้ะ บลูเบอร์รี่ป่าเด้อ ต้นใหญ่ที่มันออกมาข้างทางจ้ะ มันออกมาข้างทางเด้อเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ล่ะเพื่อนๆ เนี่ย บลูเบอร์รี่ป่าจ้ะ บลูเบอร์รี่ป่าเด้อเพื่อนๆ มันรู้สึกมันสิลมอยู่จ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายจ้ะ ลมแฮงๆ จ้ะเพื่อนๆ ใบไม้บัง ใบไม้บังจ้ะ บลูเบอร์รี่เด้อ อันนี้บลูเบอร์รี่ มันกำลังสิอันนี้ไหม กำลังสิสุกจ้ะเพื่อนๆ ว่าหั้นแบล็คเบอร์รี่ อันนี้บลูเบอร์รี่ บ่เก็บดอกจ้ะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งซื่อๆ จ้ะ บ๊ายบาย